เอาแล้วครับอยู่ผมเลยก็คือวันนี้ผมก็จะมาสอนท่านผู้ชมฟาร์มเวลร้อยเวลเก้าร้อยห้าสิบถึงหนึ่งพันนะครับ จริงๆเพื่อนๆจะฟาร์มเวลตั้งแต่ห้าร้อยถึงหนึ่งพันไปเลยก็ได้นะดันเก่า แต่ว่าที่ผมเบรกไว้ที่เก้าร้อยห้าสิบเพราะว่า เลเวลเก้าร้อยห้าสิบเนี่ยท่านผู้ชมสามารถไปเลนใหม่ได้นะครับ จริงๆก็ไม่ใหม่แล้วนะ มันหายไปแล้วไม่รู้ว่าโอกาส drop ดาบมันเนี่ยจะยังมีอยู่หรือเปล่า แล้วก็ไปดูสถานที่ที่มันเราจะสามารถใช้ดาบมันได้ก่อนเลยนะครับ หมายถึงว่าถ้าเก็บได้แล้วนะ ถ้าถ้ามัน drop นะนะท่านผู้ชมสามารถใช้ได้ก็คือมาที่นี่นะครับผม ที่เดียวกับที่ฟาร์ม ฟาร์มจุดแรกนะครับผม เออ ก็ให้มาตรงวัดใสๆนี่นะ เป็นแบบเหมือนโบสถ์สิ่งก่อสร้างใสๆนะครับ ก็คือเนี่ย Ascalon Temple วัด Ascalon ก็ให้กด E เข้าไปข้างในนะครับ นี่โอ้มันอลังการอยู่นะฮะ นี่ นี่นะครับผม ก็จะมีดาบสองอันนี้นะฮะ จะเป็น Ascalon ธรรมดานะครับ โอกาส drop นี่จะอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน Dark Ascalon เนี่ยอ้าว Dark Ascalon นะครับ โอกาส drop จะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมยังไม่ได้สักอันเลยนะ นี่นะครับผม มัวแต่แบบว่าไปรีเวลทำ เอเลี่ยน X ซะจนแบบว่าหืม กว่าจะเวลตันนะครับ เกมนี้ก็เลเวลตัน หนึ่งพัน นะ ไป เลเวลเก้าร้อยห้าสิบ แล้วก็ไป ไปฟาร์มดัน Ascalon กันดีกว่านะครับผม นี่ดัน Ascalon นี่ก็จะอยู่ตรงทะเลทรายนะ มันจะอยู่ตรงข้างล่าง ข้างล่างน้ำตกนะครับผม อยู่ข้างๆเลย นี่นะฮะ ให้ท่านผู้ชมบินมาตามผมมาได้เลย ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นประตูที่จะเข้าไปสู่ เมืองลับแลแห่งซัปปะแตสกาโตโตเชมาโต พูดอะไรวะนะ นี่นะฮะ แล้วก็รอเข้าไปในดันกันเลยนะจ๊ะ อ่า พออยู่ในดันแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆแปลงร่างเป็นเจ็ตเรย์ได้เลยนะฮะ แล้วกด Z ปุ๊บบินทะลุแมปลงไปข้างล่างอะนะ จริงๆเป็นมันเป็นวิธีที่ถูกต้องแล้วหรือเปล่านะครับ ผมเห็นเขาบอกว่าดาบเนี่ยมันจะ drop อยู่ตรงนู้นนะนะ ซึ่งมันก็ต้องทำวิธีนี้เพื่อออกมาใช่ไหม เออ ผมก็ไม่เข้าใจว่ามัน อันนี้คือมันวิธีที่ถูกต้องแล้วเหรอ คือแบบว่า โอ้โห ไม่ใครก็ ถ้าใครมีดาบ Ascalon นะครับผม ครับผม เพราะว่าเป็นคนในนี้ จะบาด ก็นะครับ ใครที่มีดาบ Ascalon ก็ ผมก็อยากให้แบบรีวิวนะ หรือไม่ก็ท่านผู้ชมก็มาทักมาได้นะครับ ใครมีดาบ Ascalon ก็ลองมา ลองมาเล่นด้วยกันนะครับ ให้สิทธิพิเศษเฉยเลยงั้นนะครับ ผมไม่ได้สักทีนะ นี่ก็แปลงเป็น Ultimate Echo แล้วก็ฟาร์มอย่างนี้เลย ใครที่ฟาร์มในโทรศัพท์นะครับ แนะนำให้เอ่อ ให้แบบว่าซูมออกนะ ซูมออกแล้วก็เอา มันจะเป็นหน้าตัวหนังสือใช่ไหมล่ะ แบบตัว X ตัว Z ตัว C ตัว V ตัว F อะไรพวกเนี้ย ให้เพื่อนๆหันหันตัว C นะครับ ในในโทรศัพท์ผมทำอย่างนี้นะ หันตัว C เนี่ย ปุ่มผมน่าจะอยู่ด้านขวาไหมหรือด้านซ้ายนี่แหละ หันไปแบบให้ปุ่ม C มันอยู่ตรง ตรง monster นะครับ ที่วิ่งมาติดที่วิ่งมาติดไอ้นี่นะ วิ่งมาติด barrier ใสๆนะครับ อ่า เนี่ย พอมันติด barrier ใสๆใช่ไหมก็ ถ้า ถ้า ถ้าปุ่ม C ของท่านผู้ชมอยู่ทางขวาก็ให้ ให้เลื่อนมาตรงนี้ แล้วกดตัว C นะครับ ก็คือเวลามันกดตัว C มันจะ ไปเลยใช่ไหมล่ะ skill เนี้ย เวลาที่อยู่ในมือถือนะครับ มันก็เลยใช้ยาก ท่านผู้ชมก็ต้องเล็งให้ ให้ปุ่ม C เนี่ยมันไปโดน มันไปโดนมอนนะครับ อ่า ทีนี้แหละ โอ้โห แบตหมดแน่ แบตเตอรี่หมดรอบสองแน่นอน แล้วก็คือฟาร์มดันนี้เนี่ย ก็จะได้อยู่ดอกสองดาบที่ผมบอกไปต้นคลิปนะ แล้วก็จะได้เวลอยู่ที่สิบสองด้วยนะ ตอนแรกมันเหมือนเขาปรับมาให้เหลือสี่มั้ง แล้วทีนี้พอผมกลับมาเล่นอีกทีมันได้สิบสองเวลนะ wave ที่สี่อ่ะ ถ้ากำจัด wave ที่สี่ได้จะได้เก้าเวลนะครับ เอ้ยแปดเวลนะ ถ้าฆ่าบอสอากรได้เนี่ย จะได้สี่เวล รวมกันก็เป็นสิบสองเวลนะครับ ผมก็เลยแนะนำให้มาฟาร์มดันนี้นะ จะได้เวลตันไวๆ นะครับผม แล้วก็เผื่อโชคดีได้ดาบ Ascalon อีกนะ ซึ่งผมก็ โชค โชคกีมากนะครับ มีแค่นั้นแหละ นี่แล้วก็ปล่อยสแปมตัว C ไป อย่างที่บอกนะครับ ถ้าในมือถือเพื่อนเพื่อนๆก็ต้องซูมออกนะ แล้วก็ให้มันเห็นตัวเนี้ย แล้วก็เอาไอ้ตัวหนังสือของท่านผู้ชมอะมา มาส่องนะครับ เอากลับร่างเดิมซะละ ไป เราไปรอออมิทิกรีกลับแป๊บหนึ่งนะครับ เอาละครับผมก็กลับมาแล้ว แบตเตอรี่ ต่อได้เลยนะครับ ไป น่าจะอีกสักไม่กี่ทีแล้วนะครับผม กรุ๊ปนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่ฟาร์มง่าย เอ่อ วงเล็บในคอมอะนะ เพราะว่าในมือถือเห็นเพื่อนๆบอกกันว่ามัน มัน มันไม่ได้เลย มันก็ต้องมีเทคนิคหน่อยนะครับผม ส่วนในคอมก็ easy นะครับ แค่มีเมาส์คีย์บอร์ด แค่นี้ก็ easy แต่ก็อย่างว่าเนาะ คนอื่นแบบบางคนก็ไม่ได้มีนะฮะ อ่ะ พอกำจัดเสร็จแล้วเขาบอกว่ามันจะมา drop ตรงนี้ ก็ตามที่ผมไปดูนะครับ ช่องต่าง ต่าง ต่างชาตินะ มันก็ มันก็ drop อะนะ แต่คน ส่วน ส่วนใหญ่ผมก็เห็นเขาเอา เขาเอาแบบว่า footage จากช่อง ช่องอื่นนะนะ มา มาใส่ เพราะว่า มันค่อนข้างโอกาส drop ยากนะครับ แล้วก็ เออ แล้วก็ยากนั่นแหละ มัน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ น่ะ ดาบแค่ดาบธรรมดาของมันนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ น่ะ ในการ drop และไหนจะ Dark Ascalon ที่โอกาส ศูนย์จุดห้า อีก หืม แล้วก็นั่นนะ ผมก็เลยยังไม่ได้มารีวิวสักทีนะฮะ ก็ใครมีใครมี Ascalon ก็ทักมาได้นะครับผม เออ ผมอาจจะแบบ อาจจะแบบให้ท่านผู้ชมมารีวิวในคลิปเลยนะครับ ว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไงปุ้งปะปุ๊ปะนะฮะ คลิปนี้ก็มาสอนแค่นี้นะผมสอนหาดาบ Ascalon นะครับ ให้เพื่อนๆไปลองหาดูกันนะครับ หาทำกัน เผื่อจะ drop โชคดีนะครับ เผื่อโชคดีกว่าผมโอเคครับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะฮะ ลาตัวไปก่อน พูดผิดพูดถูก อืม